คุณผู้ชมไปดูเรื่องดีใจของคนขอนแก่นกันบ้างนะคะที่ออกมาแสดงความดีใจค่ะหลังจากที่ทางรัฐบาลนะคะได้มีการเพิ่มวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้อีกเดือนละสองร้อยบาทโดยจะเริ่มใช้ในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ค่ะส่วนใหญ่นะคะมองว่าสองร้อยบาทนี่คืออาจจะน้อยไปสำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะแต่ว่าก็ดีกว่าไม่ได้ค่ะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามความคิดเห็นของประชาชนที่วัดเจริญวารีหมู่หกตำบลโนนพยอมอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นหลังจากที่ทางคณะรัฐมนตรีนะคะมีมติเพิ่มวงเงินคนละสองร้อยบาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นระยะเวลาสองเดือนเพื่อเป็นการเยียวยาและลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษในช่วงที่ยังมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมโดยยอดรวมนะคะคุณผู้ชมเดือนละสองบาทรวมสองเดือนก็เป็นสี่ร้อยบาทต่อคน เพื่อให้ประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่ราคาสินค้าและก็ค่าครองชีพปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองค่ะ นางสุวรรณประจันตเสนอายุห้าสิบแปดปีนะคะเป็นชาวตำบลโนนพยอมอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นก็บอกนะคะว่าการได้รับเงินเพิ่มเดือนละสองร้อยบาท อาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าตอนนี้คือฐานะค่อนข้างที่จะยากจนแล้วก็ไม่มีไร่มีนาให้ทำแถมยังไม่มีงานประจำทำด้วยก็เหมือนรับจ้างทั่วไปแต่ว่าในครอบครัวก็มีคนที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ห้าใบซึ่งก็ได้รับสิทธิ์ทุกคนโดยส่วนตัวมองว่าการที่เพิ่มให้สองเดือนคือไม่เพียงพอในการใช้ชีวิตประจำวันแน่นอนคุณผู้ชมเพราะว่าเงินก็ต้องไปซื้อข้าวซื้อน้ำมากินแถมตอนนี้ก็ยังไม่มีงานทำก็เลยอยากจะให้ทางรัฐบาลพิจารณาเพิ่มวงเงินให้อีกและก็ขยายจำนวนเดือนออกไปอีกรวมไปถึงให้คัดกรองคนที่ยากจนจริงๆให้ได้รับการเยียวยาค่ะ
ขณะที่นางยี่คำหอมนะครับอายุเจ็ดสิบปีอยู่บ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่หกตำบลโนนพยอมอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นท่านบอกงี้ครับไม่รู้มาก่อนนะครับว่าจะมีการเพิ่มวงเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละสองร้อยบาทแต่ก็ดีใจนะครับที่จะได้รับเงินเพิ่มถามว่าพอไหมก็บอกว่าไม่พอหรอกนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่รัฐนะครับจะพิจารณางบประมาณให้ คุณป้ายี่เนี่ยท่านบอกว่าอยากให้ได้เพิ่มนะฮะในจำนวนที่เยอะกว่านี้เพื่อที่จะได้พอซื้อ ของใช้ในแต่ละเดือนนะครับ เพิ่มมาเดือนละสองร้อยบาทก็จะนำไปซื้อของที่จำเป็นมาใช้ไม่ว่าจะเป็นพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ น้ำปลาน้ำตาลนะฮะเพื่อที่จะเอามาไว้ใช้ในครอบครัวอีกทั้งขณะนี้เขาบอกว่าสินค้าขึ้นราคาเกือบทุกรายการเลยนะครับก็จ่ายไม่กี่วันเนี่ยก็น่าจะหมดแล้วแต่ก็จะไปเรียกร้องอะไรมากกว่านี้ก็ไม่ได้นะฮะการที่รัฐให้มานั้นก็ดีกว่าที่จะไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ค่ะ